สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะ ได้น้องหลามาเการูปเคียงงัวให้ เช่นเคยครับมื้อนี้ มื้อนี้น้องหลาได้งัวงามนะครับเนาะงัวงามวัวสาว บามันหัวโล้น ทายาทอย่างนี้ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง สุดยอดวัวงามวัวสาวอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะ สถานะตอนนี้ เพิ่งผสมไปเป็นว่าล่ะ
หัวผสม
เพิ่งผสมไป สุดยอดครับ งัวงามตัวนี้งัวแม่สาว วัย วัยสาวเหรอครับจักสิว่าวัยอย่างเนาะวัยสาวเพิ่งผสมไปหมาดๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดกำลังมองหาวัวสาววัวงาม วัวที่ผสม <coughs> ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ไปเป็นแม่คอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ในราคาที่ถือว่าบ่แพงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ในราคาที่บ่แพงมื้อนี้เฮานำมาเปิดให้เด้อครับเด้อ <coughs> ครับ อุ้ยหนอกงามคักงัวตัวนี้ นี่ครับ เพิ่นออกมาตัวเดียวเพิ่นกะ สิ อยากเข้าคอกแน่ละ
ทำแล้ว
มันค่ำออกมายามค่ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีเวลาช่วงค่ำเนาะครับเนาะ หลังบ่ได้แอนนะครับเด้อเพียงแต่ว่าท้ายเพิ่นยืนมองสูงและหน้าเพิ่นยืนมองต่ำครับ <coughs> ย่างลูก
เล่น
ครับเบิ่งโคนหางพี่น้อง โคนหางงาม โคนหางใหญ่เนาะครับเนาะ หางยาว <coughs> อ่ะ จัดสวยครับงัวตัวนี้งาม บอกง่ายๆว่างามเนาะครับเนาะเอา ราคาเปิดเท่าใดครับราคากับบ่แพงเด้อพี่น้องเอ้ยราคาบ่แพงครับ ราคานี่เป็นราคาขายเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ สี่หมื่นเก้าพันบาท
ที่มันเก่าว่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องงัวสี่หมื่นเก้าพันบาทผสมแล้วพร้อมครับ
อืม ต้นไม้ก็กิน
เออต้นไม้ต้นไหลกินเบิดครับ ผสมออกฟอร์ดเรียบร้อยเลยครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ โทรหาผมเลยเด้อครับเด้อ เบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าครับ ผสมออกฟอร์ดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ อยากได้วัวงามๆหน่วยการดีๆเนื้อหนังดีๆโครงสร้างดีๆเนาะครับเนาะตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยเด้อพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพัน บาทพิกัดชมวัวเนาะครับเนาะ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง วัวช่วงนี้น่าซื้อน่าหาเด้อพี่น้องเด้อ
กินหญ้าบ่เงยเลยค่ะ
เพราะว่า ราคาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นการลงทุนที่บ่เสี่ยงแฮงนะครับพี่น้อง บ่คือเฮาซื้อตอนแสนสองแสนแบบซี้ ตอนนี้เป็นราคาที่ถือว่าน่าลงทุนเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดมีหญ้ามีสวนหญ้ามีป่าหญ้า มีอาหารที่บ่ได้สิ้นเปลืองเงินทองมากมายเนาะครับเนาะกะ ซื้อไปปล่อยซื้อไปเลี้ยงไว้ครับเป็นสมบัติ ซื้อไว้สะสมไว้เนาะครับเนาะ ออกลูกแพร่หลานเฮาก็ขายตัวละสี่ห้าหมื่นตัวละสามสี่หมื่นรับรองว่างัวงามมันก็ได้ขาย ได้ขายเร็วกว่า งัวบ่งามครับเนาะเอาเว้าง่ายๆเนาะ <coughs> เบิ่งแต่ละหน่วยการเพิ่น
ขาขาหลังใหญ่นะ
นอก นอกตรงขาหนา เอาจูงออกไปเบิ่งน้องละ <laughs> แนมบ่เห็นขา
มามาลูกมามามา
ไปลูกไป อย่าเพิ่งกินให้ทายก่อน สิเข้าคอกสิเข้าคอก อยู่ คนพูดนิดหน่อยเอางัวอยู่คือกันเว้ย
หน่อยซะที่ไหน
หน่อยคัก
หน่อยซะที่ไหน
นี่เลยพี่น้องเด้อ เบิ่ง อู้เข้าทาเข้าทาครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มโทรเลยเด้อครับเด้อ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับในคอกในฟาร์มเฮามีให้เบิ่งครับมาเบิ่งตัวจริงได้ครับพิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษส่วนสูงของวัวตัวนี้เกือบร้อยห้าสิบอยู่เลยพี่น้องร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับเนาะ ไปเข้าคอกถ้ามันสิอยากเข้าคอกกันมันเข้า
ไป
ไป เข้าเลยลูก ยังดี พูด
อยากกินนะ
<coughs> ภายในคอกก็ได้ นี่นะครับเด้อ เบิ่งแต่ละ งามบ่งามเบิ่งเอาพี่น้อง ผมว่าสี่หมื่นเก้า โอ้ยแต่มันตอนนั้นก็แสน พอซื้อแฮงเลยครับงัวช่วงนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีหญ้ามีแปลงหญ้ามี แหล่งอาหารที่บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังเนาะครับเนาะ เหมาะแก่การ ซื้องัวเขาไว้เด้อพี่น้องช่วงนี้ผมสิบอกให้ ถ้าพี่น้องลดต้นทุนเรื่องหญ้าเรื่องหยังได้พี่น้องซื้องัวราคา ส่ำนี้ไปไว้เนาะพี่น้องเนาะโอกาสขาดทุนน้อยครับ มีแต่ได้ไปหน้าเด้อครับเด้อ <coughs> นี่เบิ่งเถอะล่ะพี่น้อง สุดยอดครับอ่ะทบทวนกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ แม่สาวผสมออกฟอร์ด แม่สาวผสมออกฟอร์ดเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่หนามันราคาสี่หมื่นเก้าพี่น้อง มึงจะโอ้ยงวดสี่หมื่นเก้าแล้ววะ เอาเด้อครับเด้อ เบอร์โทรศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้าเด้อครับเด้อพิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ นี่ครับน้องหลาเพิ่นก็ให้ เป็นข้าวโพดต้นข้าวโพดบดเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหญ้าคือทั้งเพิ่นก็ให้ข้าวโพดบดไปก่อนครับ ข้าวโพดเบิดแน่เฟื่องแน่ พอได้ประทังชีวิตงัวไปเนาะครับเนาะ ทางใดมีหญ้าก็มาเอางัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ ทางใดมีหญ้าหลายมาเอางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ปลามันแดง
สามสองตัวโต
อืม วันนี้กะ ขอจากพี่จากน้องไปเนาะครับเนาะก่อนอื่นก่อนจากก็ขอฝากช่องน้ำเลยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มวัวงามอีสานใต้นะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ ว่าว่าผู้ที่อยู่กรุง <laughs> อยู่ในกรุงเทพกรุงไทยอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ เหตุงานอยู่ต่างประเทศต่างแดนก็ดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์กับน้องหลากสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ